สวัสดีครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์หมอเซียวก็นะครับผมพบกับผมช่องอีสานวิเคราะห์บอลนะครับ มื้อนี้ผมมีบอลของ คืนวันจันทร์นะครับผมที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับ มาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจของเพื่อนนะครับมื้อนี้บอลบ่หลายครับผมบอล ส่วนมากจะเป็นบอลน้อยนะครับบ่มีบอลลีกใหญ่เตะไปเบิดแล้วครับเตะวันเสาร์อาทิตย์ไปเบิดแล้ว คู่แรกครับผมหยิบมาเป็นทางลาลีกาสเปนครับนัดตกค้างจะเป็น ของเรอัลมาดริดครับ ไปเยือนราโยบาเยกาโนนะครับผมส่วนคู่ที่2ครับจะเป็น มิดทิลแลนด์ครับเปิดบ้านพอครับนัดเจลแลนด์ครับผม ส่วนคู่ที่3ครับผมเป็น บอลจากตุรกีครับผมเฟเนบาเช่ครับผมเปิดบ้านสู่ครับซีวาสปอร์นะครับ คู่ที่4ครับ เจลจินน่าครับผมเปิดบ้านสู่ครับเจนัวนี่เป็นบอลอิตาลีลีก2นะครับผมส่วนคู่ที่5ครับเป็นทางของ แม็กนะครับเปิดบ้านสู่กับแซงเอเตียนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปฟังผมวิเคราะห์บอลมื้อนี้นะครับผมมาสรุปบินเก่าของเมื่อวานในเบื้องก่อนนะครับเมื่อวานผม แจ้งไปอาร์เซนอลนะครับผมแมนยูนี่ผมให้ VIP ผมเด้แต่ว่าแมนยูเล่นได้ บ่แม่นแมนยูครับเล่นได้ขี้ลายพอครับเพื่อน เล่นขี้กาขี้แกนสมควรแล้วครับที่แพ้แมนยูสร้างมาแพ้หลายกว่านี้ แล้วก็นิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลก็กินเต็มนะครับพี่น้องชนะไปตั้งหลายนะครับ 4-1 อินเตอร์มิลานก็เสียครับยูเว่เมื่อคืนนี้ยอมรับได้ว่าเล่นดีครับ แล้วก็ปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับปารีสก็เมื่อคืนบ่มีเมสซี่นะครับก็เอาชนะไปได้อยู่แต่ว่าเขาไต่ราคานะครับผม สเต็ป3ครับผมมาอานอนแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลครับ อันตายแมนยูอีกคือเก่าครับแมนยูเมื่อคืนเนาะครับเล่นขี้ลายโพดครับบ่ไหวครับเมื่อคืนแดนกลางรั่ว บ่ถึง20นาทีถือไป2เม็ดโอ้ ยอมอยู่เล่นจังซี่แมนยูก็ได้ ยังครับมื้อนี้เฮาสิมาแก้มือกันใหม่ เฮามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับผมเป็นทางของบอลไอ้ลาลิกาสเปนนะครับผมราโยบาเยกาโนครับผมเปิดบ้านสู่กับราชาชุดขาว เรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดครับตอนนี้มีอยู่32แต้มครับแข่งไป12แข่งน้อยกว่าบาร์ซ่านัดนึงครับชนะ10เสมอ2ครับยังบ่แพ้ไผยิงไปได้29ลูกเสียไป10ลูกครับตอนนี้อยู่ที่2ครับเดี๋ยวถ้าชนะได้มื้อแลงก็ จะขึ้นเป็นที่1ของกลุ่มคือเก่า ส่วนเจ้าบ้านครับราโยบาเยกาโนครับมีอยู่18แต้มแข่งไป12ครับ ชนะ5ครับเสมอ3แพ้4ยิงไปได้17ครับเสียไป14อยู่โซนกลางตารางนะครับอยู่ ท็อป10นะครับอยู่ที่เก้า ส่วน หานัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านครับวาเยกาโนชนะ2ครับเสมอ2แพ้1ส่วนเวลาเล่นในบ้านเจ้าของครับเล่นในค่อนข้างดีเลยครับชนะไปถึง3เกมครับเสมอ1แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มผู้มาเยือนครับราชาชุดขาวครับตอนหานัดหลังสุดนี่พวกเขาชนะ ไปได้3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1 ส่วนเวลาเล่นเกมเยือนครับผมพวกเขาก็ยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ครับช่วงนี้ชนะไปได้3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1ครับเสมอกับแพ้นี่ไปเป็นรายการบอลถ้วยนะครับเพราะตอนนั้นพวกเขาเข้ารอบไปแล้ว ก็ไปแพ้ไลซิกครับเสมอกับชตาโดเนตนะครับ ส่วนสถิติที่เจอกันมาครับหานัดหลังสุดนี่ เรอัลมาดริดครับชนะไปได้ถึง4นัดนะครับแล้วก็วาเยกาโนชนะไปได้ นัดหนึ่ง แต่สกอร์บ่ห่างครับสกอร์ห่างลูกเดียว สำหรับหานัดหลังสุดนี่ครับ ฟอร์มโดยรวมครับ วาเยกาโนกับผมมีตัวเจ็บอย่างไรนะครับก็สิใส่สุดเดิมของพวกเขา 4-2-3-1 ครับผมแผนเก่าเขา พวกผู้เล่นก็จะมีซานติโคมิสนาครับผมอีวานบัตยูครับผมออสการ์อาเรตินนะครับอาวาโลกาเซียนะครับผมพวกนี้อยู่ครบเบิด ส่วน แผนของราชาสุดขาวครับผมทีมเยือนนี่ก็ 4-3-3 ครับลูกทีมของอาเชลติก็ อยู่ครบเบิดครับริโมกุตัวครับผมมิลินเตาอาราบาเมนดีเข้าว่าจานนะครับแล้วก็พวก โมดีครับโทนี่โคต้องรอเบิงว่า จะได้ลงบ่ครับมื้อแรงพวกเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์อยู่เบิดครับผม ราคาครับเปิดมามื้อนี้ อยู่ให้มาลิกต่อลูกหนึ่งนะครับเอามาเบิงหาหน้าหลังสุดครับของทั้งสองทีมครับในราคาลูกหนึ่งนี่พวกเขากินราคาได้หลายปานใดเจ้าบ้านครับกินราคาไป2นัดครับผม ยกไป2นัดแล้วก็เสียไปนัดหนึ่ง ส่วนทางผู้มาเยือนครับ เรียวมาลิกนี่กินราคาไป4นัดเลยครับยกไปนัดหนึ่งบ่เสียเลย ส่วนสูงต่ำครับเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ครับ เจ้าบ้านครับจบสกอร์สูงไปได้3เกมครับจาก5นัด แล้วก็จบสกอร์ต่ำไปได้2เกมครับผม ส่วนทางทีมเยือนครับผมทีมเยือนจบสกอร์สูงไปได้ถึง4นัดนะครับสกอร์ต่ำไปนัดหนึ่งนะครับผม ทัศนะของผมครับสำหรับคู่มาดริดนี่ผมมองว่า ตอนลูกหนึ่งนี่บ่หลายครับสำหรับมาดริดมันอาจสิไหลขึ้นเป็นลูก ครึ่งเอ้ยลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งก็ได้นะครับอันนี้ถ้าต้องรอเบิ่งก่อนเตะอีกเทื่อนึงแต่ผมว่ามาดริดครับต้องการแต้มที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของเขาครับผมว่ามาดริดมาแน่นอนครับพี่น้อง เม็ดหนึ่งมีแน่นอนครับเม็ด2เม็ด3เดี๋ยวก็ตามมาครับผม หรือไผมากสูงต่ำครับผมแนะนำให้บินนี่ไปสูงครับผมเราจะบินสูงกันครับ มาต่อคู่ที่2กันเลยครับผมเป็นบอลทางของลีกเดนมาร์กนะครับผมเป็นทาง มิดทิลแลนด์นะครับเปิดบ้านสู่กับนอร์ทจิลแลนด์นะครับผม ตอนนี้ครับทางเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เนี่ยมีอยู่21แต้ม อยู่ในโซน กลางตารางอยู่ครับแต่ว่าแต้มมันบ่ห่างกันหลายครับไอ ของลีกนี่แข่งไปแล้ว15นัดครับผม ชนะ5เสมอ6แพ้4เนาะพี่น้อง ยิงไปได้24ลูกเสียไปได้22ลูกถือว่ายิงหลายครับก็เสียหลายกัน ช่วงหลังมิดทิลแลนด์เล่นได้บ่ดีปานใดครับผมสำหรับฟอร์มของพวกเขานะพวกเขาเคยเล่นได้ดีกว่านี้นะครับจากที่ผ่านๆมา ส่วนทีมผู้มาเยือนครับนอร์ทเจลแลนด์ครับผม มีอยู่31แต้มครับนำเป็นจ่าฝูงแข่งไป15นัดครับ ชนะ9ครับเสมอ4แพ้2ยิงไปได้24ลูกเสียไปได้12ลูกครับถือว่า เล่นดีเล่นดีครับฤดูกาลนี้ของพวกเขา ฟอร์มกำลังดีเลยครับ ส่วนครับสถิติส่วนตัวของหานัดหลังสุดครับของเจ้าบ้านนี่ชนะ2ครับแพ้2เสมอ1ส่วนเวลาเล่นในบ้านพวกเขาก็ยัง ฟอร์มขึ้นลงอยู่ครับ ชนะ2ครับผมเสมอ2แล้วก็แพ้1ส่วนทางผู้มาเยือนครับ ชนะหานัดหลังสุดนี่ชนะไป3เกมนะครับแล้วก็เสมอ2ส่วนเวลาพวกเขาเล่นนอกบ้านครับพวกเขาก็ ยังทำได้ดีอยู่นะครับชนะไปถึง3เกมเพราะว่าโปรแกรมบ่ได้เตะหลายนะครับแต่มิดเทแลนด์นี่ไปเตะแบบถ้วยยูโรป้านำจังซี่นะก็เลยแบบ อาจสิบริหารนักเตะได้บ่ทันส่วนทีมผู้มาเยือนครับได้เล่นแต่ในลีกกับบอลถ้วยในประเทศเจ้าของจังซี่นะครับ ชนะไป3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้1เนาะ สถิติครับที่เคยเจอกันมาเสมอกันไป2เทื่อครับมิดเทแลนด์เอาชนะไปได้2เทื่อแล้วก็นอร์ทเจแลนด์เอาชนะไปได้เทื่อนึงครับ มื้อนี้ครับราคาเปิดมาให้ทางของ มิดเทแลนด์นะครับเป็นฝั่งต่อหรือเจ้าบ้านต่อนะครับครึ่งลูก เอาเบิ่งราคานี่ครับครึ่งลูกนี่2ทีมนี่ครับหานัดหลังสุดเจ้าบ้านครับกินราคาไปได้ถึง4นัดนะครับสำหรับครึ่งลูกนี่นะครับแพ้ราคาไปนัดหนึ่ง ส่วนทางของนอร์ทเจแลนด์ครับชนะราคาไปได้4นัดด้วยกันครับแล้วก็เสียไปนัดหนึ่ง สูงต่ำครับพี่น้องมื้อนี้2ลูกครึ่งควบ3นี่ ทางเจ้าบ้านครับมิดเทแลนด์นี่ชนะราคาสูงไป3นัดครับแล้วก็ยิ่งสกอร์ต่ำไป2นัดครับ ส่วนทางของผู้มาเยือนครับนอร์ทเจแลนด์นี่ ส่วนมากสิไปทางต่ำครับเพราะว่าจบสกอร์ต่ำกันไปถึง4นัดนะครับสกอร์สูงแค่นัดเดียวนะครับแสดงว่าทีมนี้ ส่วนมากนี่สิมาทางต่ำครับทางราคานี่ ทัศนะของผมครับมื้อนี้ผมมองว่า มิดทิลแลนด์ครับบอลถ้วยยุโรปกะบ่ได้ไปไสแล้วจังซี่นะก็ได้กลับมาเล่นแต่ในลีกเจ้าของหรือในประเทศเจ้าของนะครับ ผมว่ามื้อนี้ครับราคา มันมาแปลกๆครับให้ทางเจ้าบ้านเป็นคนต่อนี่แล้วก็ต่อตั้งครึ่งลูกนะครับ ผมว่ามื้อนี้ครับเจ้าบ้านสิเบียดเอาชนะ จ่าฝูงไปได้ครับบ่ 1-0 กับ 2-0 นี่นะครับพี่น้อง กำไรแน่นอนครับมื้อนี้อยู่เจ้าบ้าน หรือผู้ใดมักสูงต่ำครับ ไปทางต่ำครับคู่นี้พี่น้องผมว่า บ่เกิน3 เมตรหรอกครับยังหน่อยกับหูขาดบ่เสียหายหลายครับคู่นี้ ผมมองว่าไปเจ้าบ้านครับ หรือสิไปทางต่ำก็ได้ครับผมเอามาต่อคู่ต่อไปเลยนะครับผมเป็นทางของบอลตุรกีนะครับ เป็นทางของเฟเนบาเช่ครับผมเปิดบ้านสู่ครับซิวาสปอร์นะครับผม ทางของเฟเนบาเช่ครับเจ้าบ้านแข่งไปแล้ว11 นัดครับ มีอยู่ 26 แต้มชนะ 8 เสมอ 2 ครับ แพ้ 1 ยิงไปได้ 34 ลูก เสียไป 12 ลูกนะครับ ถือว่าเป็นจ่าฝูงของกลุ่มตอนนี้ฟอร์มดีครับผม <coughs> ส่วนผู้มาเยือนครับเล่นไปแล้ว12 นัดคือกันครับ มีอยู่ 10 คะแนนชนะ 2 ครับผม เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงไปได้ 11 ครับ เสียไป 16 ลูก ถือว่าอยู่ใกล้โซนตกชั้นนะครับ อันนี้ สำหรับทีมเยือน หานัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับเฟเนบาเช่ชนะไป 4 ครับผม เสมอ 1 ถือว่าฟอร์มในร้อนแรงครับผม บอลถ้วยก็เล่นดีครับถ้วยยูโรปานี่ก็เล่นดีคือกัน ส่วนทางของ เวลาเล่นในบ้านครับผมเฟเนบาเช่ก็ยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ครับทำได้ดีชนะไป4ครับผมเสมอ1เนาะพี่น้อง แล้วก็ ส่วนผู้มาเยือนครับชื่อว่าสปอร์ครับผม ฟอร์มบอดีครับช่วงนี้ ชนะได้2ครับจาก5นัดแพ้2แล้วก็เสมอ1เวลาเล่นนอกบ้านคือกันครับชนะได้แค่2ครับผม แพ้2แล้วก็เสมอ1คือกันครับผม Head to head ครับพบกันมาหานัดหลังสุดครับผม เอาชนะกันไปได้คนละเทือนะครับ สกอร์ก็ว่าห่างกันมาได้ทีมกันแค่ลูกเดียว แล้วก็เสมอกัน3เทือนะครับจากร่วมทุกรายการ ส่วนครับผู้เล่นครับผมเฟเนบาเช่กะ สีมาในแผนของ 4-4-2 นะครับ ผู้เล่นชุดหลักของพวกเขาก็อยู่ขบวนนะครับว่าจะเป็นเซดาอาซิกครับผมกาดิโอกู เอ็นเนวาเลนเซียครับผมเคปปูดาซินวาแล้วก็บาสุยีครับผม ส่วนหน้าของ ผู้มาเยือนครับผมกะมาในแผนของ 4-2-3-1 ครับแผนเดิมของพวกเขา พวกห้านั่น อาล้านครับผมอยู่ครบเบิร์ดครับดาดิดคาริซิตครับผมซียาเออร์ดานนะครับแล้วก็แมกกะแรงกาเดลนะครับผมอันนี้อยู่เบิร์ดเลย พวกนี้ก็เป็นตัวความหวังครับผมที่ มีแต้มติดมือหน้ามือนี้ครับมาเบิ่งห้างด่านราคาครับผม เฟเนบาเช่ครับเปิดราคามาตอน1โลกเอามาเบิ่งหาหน้าล่างสุดครับของราคา1ลูกนี่ของสองทีมครับผม ราคา1ลูกครับ เจ้าบ้านเฟเนบาเช่ครับกินราคาไปได้3เกมครับเสียราคาไป2เกมเนาะพี่น้อง ส่วนทางของภูมิเยือนครับ ซิวาสปอร์ครับผมกินราคาไปได้3เกมครับเสียไป1ยก1เนาะพี่น้อง ส่วนสูงต่ำครับมื้อนี้เปิดมาที่3ลูกครับผม ทางเจ้าบ้านเฟเนบาเซ่นี่ กินราคาสูงไปได้3เกมครับแล้วก็กินราคาต่ำไป2เกมครับผม ส่วนทางของผู้มาเยือนครับส่วนมากสิกินไปทางต่ำ3เกมแล้วก็ยกในราคา3ลูกนี่2เกมนะครับแสดงว่าบอคอยมักสูงมันไหนนะ มาเบิ่งทัศนะของผมครับมื้อนี้สำหรับคู่เฟเนบาเช่นะครับผมมองว่าเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ยังฟอร์มร้อนแรงอยู่ต่อเนื่องครับผม ต่อมาลูกหนึ่งนี่มันอาจสิไหลขึ้นเป็นลูกเครื่องนะครับพี่น้องเราต้องเบิ่ง ก่อนเตะเทื่อนึงเนาะครับแต่ผมว่าเจ้าบ้านครับมื้อนี้จะเอาชนะทางของทีมเยือนได้บ่ยากครับผมสบาย เม็ด2มีแล้วพี่น้อง นอนถาถอนเงินได้เลย สูงต่ำครับมื้อนี้ผมยังมองให้ว่า ไปทาง ต่ำ3ลูกดีกว่าครับผมว่าน่าสิบ่เกิน3หน่วยนะครับสกอร์รวมนะเอามาเบิ่งคู่ต่อไปนะครับผมเป็นทางของซิลบีนะครับผมเป็นทางของ เจลจีน่าครับผมเปิดบ้านสู่กับเจนัวนะครับผม ตอนนี้ครับฟอร์มทั้ง2ทีมก็ถือว่าอยู่โซนของหัวตารางทั้งคู่เลยนะครับทางของเจ้าบ้านครับเจลจีน่านี่มีอยู่19แต้มครับแข่งไปแล้ว11นัดชนะ6เสมอ1แพ้4เนาะพี่น้องยิงไปได้20ลูกเสียไป9ลูกถือว่ายิ่งหลายครับเสียหน่อยครับถือว่าเล่นดีนะครับเจ้าบ้านเจลจีน่านี่ ส่วนทางของเจนัวครับผมอยู่ที่2ของตารางนะครับมีอยู่22แต้ม แข่งไป11ครับผม ชนะ6ครับเสมอ4แพ้1ยิงไป14ลูกเสียไป8ลูกนะครับถือว่าฟอร์มทั้ง2ทีมตอนนี้ ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ครับผมหรือลุ้นจะเลื่อนชั้นไปเล่นใน ซีรีส์เอนะครับทั้ง2ทีมเลยแต่ก็ต้องเบิ่งกันอีกยาวๆนะครับนี่เพิ่งเตะกันใน12นัดหนึ่ง ฟอร์มหานัดโดยรวมครับหานัดหลังสุดนี่ของเจ้าบ้านครับเล่นได้บ่ค่อยดีครับช่วงหลังมานี่แรกๆกันเล่นดีอยู่ หลังๆมาเริ่มออกทะเลไปไกลอยู่ครับชนะได้แค่นัดเดียวครับพี่น้องแพ้ไป3เสมอนัดหนึ่งครับ ส่วนเวลาเล่นเกมในบ้านพวกเขาก็ยังเล่นดีขึ้นมานะครับเล่นดีคักเลยครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหลังๆแบบต้นฤดูกาลขึ้นมาสินะชนะไปถึง4ครับผมแล้วก็แพ้ไปนัดหนึ่ง ส่วนทางของเจนัวครับผมผู้มาเยือนนี่ชนะไป3ครับผมจากหานัดหลังสุดเสมอ2ครับยังบ่แพ้นะครับ รวมทุกรายการ ส่วนเวลาเจนัวเล่นนอกบ้านครับกับโบแมนขี้ไล่นะครับเล่นดีนะครับนี่หานัดหลังสุดชนะไป4นี่แพ้แค่นัดเดียวครับไปแพ้ปาเลโมนะครับผม ส่วนสถิติครับที่เคยเจอกันมานี่เจนัวเอาชนะไปได้3เทื่อครับแล้วก็เจจีน่านี่ชนะได้เทื่อนึงเสมอกันเทื่อนึงครับสกอร์ส่วนมากนี่สิไปทางแบบว่า เกิน3หน่วยนี่2เกมนะครับผมแล้วก็สิต่ำกว่า3หน่วยนี่3เกมนะครับ ทางราคาครับผมมื้อนี้ราคาเปิดมาให้ เจนัวครับทางผมมาเยือนนี่มาต่อของเจียวจีน่าอยู่ปอปอนะครับหรือมันอาจจะไหลลงเป็นเสมอหรืออาจจะไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกนะครับก็ต้องเบิ่งเทื่อนึงก่อนเตะ แต่ผมว่าครับเรามาเบิ่งก่อนครับว่าหานัดหลังสุดนี่ที่เขาพวกเขาเด่นราคาปอปอนี่พวกเขาชนะหรือกินกันได้หลายปานใด ทางเจ้าบ้านครับกินราคาปอปอไปได้4นัดเนาะครับผมเสียราคาปอปอไปนัดหนึ่ง ส่วนทาง เจนัวครับผู้มาเยือนนี่กินราคาไปได้2นัดครับผมเสียราคาไป3นัดเนาะ สูงตามครับมือนี้ เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ทางของเจ้าบ้านนี่เปิดมาราคานี่กินสูงมาเลยนะครับนี่ จบสกอร์สูงมาเลยครับตั้งหานัดนี่ ส่วนทางของผู้มาเยือนครับเจนัวนี่ จบสกอร์สูงไปได้นัดเดียวครับจบสกอร์ต่ำไปถึง4นัดครับพี่น้อง มื้อนี้ครับทัศนะของผมผมมองว่าคู่นี่ มันบ่อนมันออกได้3หนาไหมครับ อันนี้แมนเพราะว่าฟอร์มดีทั้งสองแต่ว่าหานัดหลังสุดทั้งหลังมาเจอจีน่าเริ่มออกทะเลไปไกลนะเจนัวก็ ดีขึ้นมาต่อเนื่องครับเพราะว่าต้องการสิ ฤดูกาลหน้าก็อยากไปเล่นซีรีส์เอจังซี่นะครับอยากไปเล่นในลีกใหญ่แน่ ผมมองว่ามื้อนี้เจ้าบ้าน ยังสิต้านทานผู้มาเยือนบ่ไหวนะครับผมว่ามื้อนี้ เล่นทีมเยือนดีกว่าครับพี่น้อง เล่นทีมเยือนทางเจนัวนะครับหรือผู้ใดมักสูงต่ำครับ คู่นี้ผมว่าผมยังมองไปที่ต่ำอยู่ครับเจนัวมื้อนี้ ผมมองว่าเจนัวสิมาเบียดเอาชนะได้ บน 1-0 กับ 2-0 แค่นั้นนะครับพี่น้อง มันหมานครับคู่นี้ ครับผมเฮามาอยู่กันคู่สุดท้ายแล้วนะครับคู่ที่หาครับผม เป็นทางของแมตช์นะครับผมเปิดบ้านสู่กับแซงเอเตียนนะครับอันนี้ก็โซนท้ายตารางสู่กันนะครับเพื่อทีนี้ พื้นที่ตกสั่นนะครับผม เจ้าบ้านครับผมแข่งไปแล้ว13นัดครับมีอยู่15แต้มชนะ4เสมอ3แพ้6ครับยิงไปได้17ลูกเสียไป18ลูกเนาะครับพี่น้อง ส่วนทางผมมาเยือนครับแซงเอเตียนก็ อยู่แบบบ้วยเลยนะครับร่องบ้วยเลย มีอยู่11แต้ม แข่งไป13นัดด้วยกันครับ ชนะ3เสมอ5แพ้5แต่ยิ่งหลายได้ยิ่งไป20ลูกเสียกันหลายกันครับเสียไป23ลูก เมื่อนี้ครับ อย่างก่อนฟอร์ม หานัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับผมชนะไป2ครับผม แพ้2แล้วก็เสมอ1เนาะพี่น้องถือว่าฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงๆตามคะแนนเขาล่ะครับเขาก็ยังอยู่โซนท้ายตารางอยู่นะ ส่วนเวลาเล่นในบ้านก็ทำผลงานได้บ่ค่อยดีครับผมชนะไป2เสมอ2ครับผมแล้วก็แพ้1ส่วนทางผู้มาเยือนครับเซ็งเอเตียนบ่ต้องว่าถึงครับหมุนอุยปุยครับถึงตีนี่ หานัดหลังสุดนี่ชนะได้แค่นัดเดียวครับ แล้วก็แพ้ไปถึง3ครับผมเสมอ1ดีสุดก็เสมอหน้าเวลาเล่นนอกบ้านครับผม บ่ต้องว่าถึงกันครับฟอร์มก็สันสิบ่ได้อยู่ร่องบวยดอก ชนะไปเที่ยวเดียวครับแพ้2แล้วก็ เสมอ2นะครับผม สถิติครับที่เคยพบกันครับเอาชนะกันไปได้ผู้ละ2เทือนะครับทางเจ้าบ้านชนะได้2เทือแซงเอเตียนชนะได้2เทือครับนะครับเป็นเสมอกันเทือนึง กับบ่ สกอร์กับบ่เลื่อนกันหลายครับบ่หนีกันหลายบ่ได้ยิ่งขาดกันปานนั้นนะ ส่วนมื้อนี้ครับผม เปิดราคามาที่ให้เจ้าบ้านเป็นคนต่อนะครับอยู่ปอหรืออาจจะไหลเป็นเครื่องกันนะครับก็ต้องถาเบิง หรืออาจจะลงมาเป็นเสมอกันนะครับ ส่วนทางเจ้าบ้านครับผมหานัดหลังสุดที่ราคานี้ กินราคาไปได้3นัดครับผมเสียราคาไป2นัด ส่วนทางผู้มาเยือนครับแซงเอเตียนนี่ กินราคาไปได้3นัดครับเสียราคาไป2นัดครับผม ส่วนสูงต่ำครับผม2ลูกครึ่งนี่ ผมมองเอ้ยเฮามาเบิ่งกันครับหานัดหลังสุดนี่ ไอ้2ลูกครึ่งนี่ครับ เจ้าบ้านครับจบที่สกอร์ต่ำไปที่4นัดนะครับผมกินสกอร์สูงไปได้แค่นัดเดียว ส่วนทางผู้มาเยือนครับ กินสกอร์สูงไปได้ถึง4นัดนะครับผมจากหานัดหลังสุดนี่ แล้วก็กินสกอร์ต่ำไปได้ นัดเดียวนะครับผม ยังมองว่าคู่นี้น่าจะสูงครับ มาฟังทัศนะของผมครับสำหรับคู่นี้ครับสำหรับโซนท้ายตารางสู้กันนี่ เขาก็จะเป็นลงทุนหลายครับวันไหนฟังพอเป็นแนวทางครับคู่นี้ ผมมองว่า ทางแซงเอเตียนครับ สีบุกมา แบ่งแต้มไปได้นะครับ บ่เสมอกะ เบียดชนะได้จัก 1-0 นี่นะครับเบิ่งจาก ฟอร์มการเล่นของพวกเขา ต้องแบบต้องดิ้นรนตกสั้นนะครับ ผมว่าให้ล่องทางแซงเอเตียนดีกว่าครับหรือไผมากสูงตามครับพี่น้องบินสูงเลยครับนี่ คู่นี้สูงแน่นอนครับแซงเอเตียนนี่ไปบุกแน่นอนต้องการแต้มถ้าบุกบ่ได้ก็ถือสวนนั่นนะครับ ไปสูงครับส่วนมากเอียงไปสูงบ่เสียหายครับคู่นี้ มันหมานครับพี่น้องคู่นี้เอาละครับผมฟังผมวิเคราะห์ครบเปิดตั้งหาคู่เนาะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับเพราะเป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับผู้ใด มักกะสวกะนำนะครับผู้ใดบ่มักกะสวนผมได้บ่ว่ากันนะครับผม คู่แรกครับลาโยเยกาโนครับผม เปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดครับมื้อนี้เรอัลมาดริดมาต่อ1ลูกนะครับมันอาจจะไหลเป็นลูกครึ่งหรือลูกครึ่งกับ2อะไรครับมาดริดมื้อนี้เพราะว่ามาดริดต้องการแต้มอย่างมากครับผมที่สิทวงคืนจ่าฝูงของพวกเขา มื้อนี้ครับคู่นี้ผมให้ต่อมาดริดเลยครับทุกราคาพี่น้องหรือสิบินสูงก็ได้ครับหมานแน่นอนมาดริดนี่บอลทำเงินครับช่วงนี้ ส่วนคู่ที่2ครับผม มิดเทลแลนด์ครับเปิดบ้านพอครับนอร์ทจิลแลนด์ เมื่อนี้ทางเจ้าบ้านครับมิดเทลแลนด์ต่ออยู่เครื่องลูกนะครับ หรืออาจจะไหลลงเป็นปอปอหรืออาจจะเป็นครึ่งครบลูกกันเลยนะครับพี่น้องคู่นี้ ผู้ใด อันนี้ผมให้เสียไปทางเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ ผู้ใดมากสูงต่ำกะจัดไปทางต่ำครับผมว่าคู่นี้มิดเทิลแลนด์สิเอาชนะได้บน 1-0 กับ 2-0 นี่แหละพี่น้อง ส่วนคู่ที่3ครับเฟเนบาเช่ครับพบกับซีวาสปอร์นะครับ มือนี้ครับเฟเนบาเช่มาต่อ1ลูกนะครับพี่น้อง ผมยังมองว่าเจ้าบ้าน ขุมกำลังยังเหนือกว่าครับกับฟอร์มที่ร้อนแรงตอนนี้ ผมให้ต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับทุกราคานะครับมันอาจจะไหลเป็นลูกเครื่องอะไรครับคู่นี้มีแน่นอนผมว่าไหลแน่นอนครับพี่น้องอยู่เจ้าบ้านไปครับผมมีกำไรแน่นอน ส่วนคู่ที่4ครับ เจจิน่าครับผมพบกับเจนัวนะครับผมคู่นี้ ผมมองว่าทั้งเจนัวครับผม สีบุกไปเอาชนะได้ครับหรือไปขอแบ่งแต้มกับ ทีมเยือนได้เนาะทีมเจ้าบ้านได้เนาะครับ มือนี้ผมมองว่าคู่เจจิน่าครับเจนัวเนี่ยผมให้มองเสียไปทางทีมเยือนเจนัวครับผมหรือผู้ใดมักสูงต่ำกดต่ำไปแล้วครับคู่นี้ผมว่าต่ำแน่นอนพี่น้อง ส่วนคู่ที่5ครับผม แม็กครับผมเปิดบ้านพบกับแสงอีเตียนนะครับ มื้อนี้เจ้าบ้านต่อปอปอนะครับผมยังมองว่าเจ้าบ้านกะ ถึงที่อยู่อันดับสูงกว่าแสงเอเตียนแต่มันห่างกันบ่หลายครับมันห่างกันอยู่3คะแนนนะครับเดี๋ยวเขาก็นำท่านเลยนะผมยังมองว่าทีมเยือนครับ ต้องดิ้นรนหลายกว่านะครับ แต่ ผู้ใดมักสูงตามคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสูงดีกว่าครับเพราะว่าถ้าแซงเอเตียนเนี่ยบอลมันได้3หนาไหมครับ สิเป็นทางเจ้าบ้านชนะก็ได้ทางแซงเอเตียนชนะก็ได้หรือเสมอกันก็ได้ครับแต่คู่นี้ มันสูงแน่นอนครับพี่น้องถ้าทีมเยือนต้องการเอาประตูเฮ็ดประตูเขาบ่ได้จังซี่ถือเขาสวนมา มีสิทธิ์สิสูงหลายครับคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสูงครับหรือผู้ใด มักกดราคากะ ไอ้ล่องไปทางทีมเยือนก็ได้ครับบ่ว่ากัน หมานๆครับพี่น้องกันมักน้ำผมกะน้ำนะครับผมถ้าไผบ่มักกะยังว่าแหละครับสวนกันได้บ่ว่ากันครับพี่น้องหรือผู้ใดสิคอมเมนต์บอกว่าไอ้อิหยังผิดถูกอิหยังผู้ใดคอมเมนต์มากันได้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับผมสุดท้ายแล้วผมขอขอบคุณสวัสดีครับ